คือเขาไม่ให้ถ่ายจะไปถ่ายอะไรเขานะครับ ไปถ่ายเขาฟ้องเอานะครับ นะฮะอยู่ๆไม่รักษากฎไปถ่ายเขาเนี่ยเขาก็ฟ้องเอาแล้วก็ติดคุกอีกนะครับ จากยูทูบเคียงข้างกายเนี่ยอยู่ๆบอกไม่ให้ถ่ายนะครับ แล้วก็ ถ้าฝืนถ่ายก็หรือว่าลักแอบถ่ายก็โดนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ออกครับ นะฮะออกแน่นอนนะครับ ใจจริงอยากออกไหมไม่อยากออกหรอกครับ FC ก็รู้นะว่าผมอยู่มาตั้ง2 ปีแล้วนะครับ สถานการณ์บีบบังคับนะครับ ผมไม่อยากออกนะฮะ ขออยู่ฝั่งตัวเองนะครับ ขออยู่ตรงกลางครับนะขออยู่ตรงกลางแต่ก่อนเคียงข้างเขามานาน นะครับ ถึงเวลาต้อง อยู่เคียงข้างตัวเองแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ผมให้ใจพวกคุณมาเยอะเหมือนกัน นะครับ แล้วก็รุ่นพี่ YouTube อดีตยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่ออกไปก่อนหน้านี้ แต่เขาไม่มีโอกาสพูดนะฮะเขาไม่มีโอกาสพูด หรือเขาพูดไม่ได้รักษาชื่อเสียงของช่องเอาไว้ แค่ผมไปทำข่าวแตงโมเนี่ยนะครับพอกลับมาเนี่ย นะครับ โอ้เซอร์ไพรส์เลยฮะนะครับ อุตส่าห์ไปที่ใหม่ดีใจด้วยที่แบบว่าเขาจะได้ไม่มีใครรังแกนะครับ แต่สุดท้ายคุณไม่ให้ผมถ่ายเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นครับ นะฮะนั่นแหละครับก็เป็นสาเหตุทั้งหมดนะครับ ที่ผมไม่ได้ไปต่อนะครับ เข้าใจนะทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ด่าเขาเลยนะผมไม่ได้ด่าเขา นะครับ คือไหนๆก็ไม่ได้ถ่ายแล้วเอาไงนะ ครับ ก็ต้องเลือก เดินไปข้างหน้าครับช่อง YouTube เนี่ย นะครับ ผมเป็นแค่อดีตยูทูบเบอร์กกอกนะครับ และผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์จำปาดงนะครับ ผมไม่เคยไป คิดว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่ไปเริ่มสร้างกับเขานะครับ ผมไม่ได้ไปเนี่ย นะครับ ประเด็นวันนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่อยู่กับเขาเนี่ยใช่ไหม FC เขาก็ให้เราเนี่ยรีบไปไกลๆซะนะครับ ก็คือให้เวลาผมหน่อยครับให้เวลาผมหน่อยผมเพิ่งหาที่อยู่ได้นะครับ เพิ่งจะหาที่อยู่ได้ใจเย็นนะครับใจเย็น ผมรู้ว่า FC พวกคุณนะครับ แต่ก่อนก็เป็น FC ผมนั่นแหละนะครับ สุดท้ายวันหนึ่งผมไม่มีประโยชน์กับพวกคุณนะแต่ก่อนผมก็เป็นช่องเก่าแหละเดี๋ยวนี้ช่องเก่าแล้วไม่มีประโยชน์หรอกนะครับเดี๋ยวนี้ช่องใหม่แทนที่หมดอะนะฮะช่องเก่าแหละครับช่องเก่าไม่มีค่าครับ ช่องเก่าที่เคยช่วยงานแต่ก่อนผมช่วยงานนะแต่หลังๆเขาบอกว่าผมไม่ขี้เกียจนะครับไม่ช่วยงานเขาครับ ผมก็อ่ะไม่เป็นไร นะครับผม ก็ตามแต่คุณเห็นกันแล้วกันทำไมคุณไม่ดูตอนแรกๆนะฮะตอนแรกๆเขาก็ช่วยทุกช่องนั่นแหละนะครับ คือตอนเนี้ยใครทำงานอ่ะคนนั้นแหละ รักเขามากที่สุดประมาณเนี้ยเนาะนะครับ อยากจะบอกคนคนนั้นนะว่าผมไปแน่นอน นะครับ ไปแน่นอนครับผมนะฮะ ก็ผมออกไปคราวนี้ก็คงจะไม่มีคำว่าบุญคุณนะครับนะฮะ คงจะไม่มีคำว่าบุญคุณแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นพี่ยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ที่เคยออกไปแล้วเนี่ยเขาเคยพูดกับผมว่า ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ก็ไม่มีเขาเหมือนกัน นะครับ ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ก็ไม่มีเขาเหมือนกัน นะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คือตอนเนี้ยคุณไปถึงฝั่งแล้วไงคุณก็ถีบเรือเก่าอย่างพวกเราเนี่ยหายเลยนะฮะ นะครับ เอาแค่พักพวกกันเองอะนะครับ ใครที่แบบว่า ไม่อยากติดตามผมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นแค่ช่อง YouTube ช่องเก่านะฮะ ที่แบบว่าแต่ก่อนให้ใจ100%เลยนะ FC เรามาด้วยความสงสารนะครับนะ เรามาด้วยความสงสารเรามาด้วยหัวใจเดียวกัน นะครับ ผมไม่อยู่กับเขานะฮะ ถ้าเกิดว่ารังเกียจผมผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผม ไม่สามารถไปทำอะไรกับเขาได้เลยเนาะนะครับคำสั่งออกมาว่าไม่ให้ถ่ายก็คือไม่ให้ถ่ายเราจะฝืนทำไมอะนะครับ ถ่ายไม่ได้อะถ่ายไม่ได้เราก็ต้องถ่ายอย่างอื่น FC นะฮะไม่งั้นผมจะไปหาหมู่บ้านอื่นอยู่แล้วครับ ทำไมผมไม่ไปช่วยเขาล่ะก็เขาไม่ให้ถ่ายอะนะครับ ไม่ให้ถ่ายก็คือจบนะฮะ เออนะครับ